ช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen reporter วันนี้นำเสนอเรื่องราวการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยภาคใต้กับเพลงบอกนะครับที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว วันนี้นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่สื่อสารการสืบสานการแสดงพื้นบ้านเพลงบอก ที่แสดงผ่านวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ ผ่านเสียงร้องและท่วงทำนองที่เป็นเอกลักษณ์ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เอาไว้ ของเราชาวปากใต้
ต้องมาว่ากันถึงสายเพลงบอก เพลงบอกก็ไม่ถึงเพลงพูดหรือเพลงลาว เพราะว่า นำเรื่องเล่าไปบอกชาวบ้านให้ได้รู้ถึงอ่านต่างๆกัน ก็ ว่าเป็นบทเพลงบอกก่อนถึงหน้าสงกรานต์นี่เพลงบอกจะว่าตามบ้านว่ากันหมดทุกวันแหละไปเป็นยานคือเป็นการยืนยันว่าบอกให้ชาวบ้านได้รู้ว่าถึงเวลาสงกรานต์เลยเพลงบอกได้สืบทอดมาจนถึงทุกวัน เพลงบอกนี่คือเราไม่ต้องให้หมากเรื่องเอาแต่ชิงกูเดียวเรามันสะดวกในการไปมาสะดวกกับว่าคือเราตัดบางทั่วนั้นออก แล้วก็จ่ายลูกครูช่องถึงสาม แม่เพลงคนหนึ่งแล้วก็เจ้า ที่ธรรม ศาสตร์ที่ผมมโนประกาศ
ลูกครูนี่จะต้องพยายามเสริมกล้องแม่เพลงให้ได้ แม่เพลงว่าสั้นนิดหนึ่งเราว่าสั้นนั้นไม่ช่วยเรายืดยาวออกไปนิดนึงอันนี้คือแม่ลูกครูนี่คือจะเป็นผู้ที่กำกับ เป็นกับว่ามันคาดเนี่ยนะหรือว่าถือว่าตกเสียตัวหนึ่งนะลูกครูจะต้องเชื่อไม่ได้หรือมันคัดลีนอยู่นิดนึงเปลี่ยนให้ลื่นไปเสีย ลูกครูนี่ก็ถึงพอรอบครองนี่เขาจะมาขึ้นให้ตามที่เราเปลี่ยนแต่ตัวในที่นี้เราเปลี่ยนเดี๋ยวพอเราคล่องก็จะมาเปลี่ยนให้เราทันที ซึ่งมันจะลง ซึ่งกวางมันโปรผู้เรียนนั่นว่ามัน
การแสดงพื้นบ้านมรดกพื้นบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมรดกภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันควรค่าแก่การอนุรักษ์ทั้งนั้นนะครับเพลงบอกยิ่งต้องอนุรักษ์เพราะว่าการเล่นเพลงบอกเนี่ยคนที่จะเล่นได้มันต้องมีความ ปฏิภาณไหวพริบการเป็นนักบทเจ้าบทเจ้ากลอนของคนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้คนก็จะไม่นำเอาคำสวยๆคำที่มีฉันทลักษณ์ มาสอดแทรกในการเล่นกันเนี่ยมันก็จะหายไปจากสังคมเพราะฉะนั้น การอนุรักษ์เพลงบอกก็เท่ากับว่าอนุรักษ์นักกลอน แต่ก็โดยเพราะกลอนท้องถิ่นด้วยเพลงบอกขับด้วยภาษาถิ่นการช่วยกันอนุรักษ์เพลงบอกก็เท่ากับการรักษาภาษาถิ่นไว้ด้วยครับ
เพราะอะไรบางที่ว่าได้เล่นน้อยลงอะครับเพลงบอกเนี่ย
การโดยสาเหตุก็ว่าการนิยมมันลดลง เพราะว่าศิลปินอื่นในเรื่องของอื่นที่ว่ามาให้เด็กได้เล่หมากันแต่นอกจากว่าทีวีที่มันมีละครมาตรงแล้วก็มีหนัง มีดนตรีมันตัวนั้นเลยมันทำให้เพลงบอกมันลดน้อยลงอันเยาวนั้นว่าชนนี่แหละคนของไทย
ว่าโตอีจ้า จ้า ของเธอ
ให้ได้สืบสายใหญ่ ของศิลปินก็ให้ช่วยสืบปานใจใหญ่
ใจแล้วของศิลปิน
การอนุรักษ์เพลงบอกถือเป็นการอนุรักษ์นักกลอน และยังธำรงไว้ซึ่งภาษาถิ่นค่ะ นี่คือเสียงสะท้อนของคนรุ่นก่อนที่บอกถึงความสำคัญของเพลงบอก คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวเข้ามาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ